สวัสดีค่ะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ พบกับคุณครูอมรรัตน์ คำก้อนนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูจะพานักเรียนนะคะ มารู้จักกับวรรณกรรมที่ชื่อว่านิทานทองอินนะคะ โดยมีชื่อตอนว่านาคพระโขนงที่สอง สำหรับเรื่องนิทานทองอินเนี่ยนะคะ เป็นวรรณกรรมที่มีหลายตอนนะคะแต่วันนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้ในชื่อตอนว่านาคพระโขนงที่สองค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ รัชกาลที่หกนั่นเองค่ะ โดยจะมีพระนามแฝงนะคะ ชื่อว่านายแก้วนายขวัญค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นร้อยแก้วค่ะ แนวสืบสวนสอบสวนค่ะ และได้รับแรงบันดาลใจนะคะ จากนวนิยายสืบสวนสอบสวนของต่างประเทศค่ะ และยังได้รับการยกย่องว่าเป็นนวนิยายสืบสวนสอบสวนเรื่องแรกของไทยเลยนะคะ มาดูตัวละครกันก่อนนะคะ ตัวละครนะคะจะมีนายอินแล้วก็นายวัดค่ะ ซึ่งนายอินกับนายวัดเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน นายอินเป็นนักสืบนะคะ นายวัดก็จะเป็นเพื่อนที่คอยช่วยนายอินเนี่ยนะคะ ไปตามสืบคดีต่างๆนั่นเองค่ะ และอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ ก็คือนาคและพันโชติค่ะ เขามีลูกชายสองคนนะคะ ชื่อพ่อชื่นกับพ่อชมค่ะ และก็เปรมนะคะ มีลูกชายที่ชื่อว่าปริกด้วยค่ะ เปรมเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นเพื่อนกับพันโชติและปริกนะคะ ก็เป็นเพื่อนกับพ่อชื่นและพ่อชมนั่นเองค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ ก็คือนายอินและนายวัดเนี่ยนะคะ เขาจะไปสืบคดีค่ะ โดยที่เขาเรียกกันว่าคดีนาคพระโขนงที่สองนั่นเองค่ะคือในเรื่องนี้นะคะ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็พูดกันแบบว่าเล่าลือกันต่างๆนานาเลยนะคะ ว่ามีผีนางนาคเนี่ยนะคะ อยู่ที่บ้านพันโชติค่ะ และก็คิดว่าน่าจะเป็นภรรยาของเขาที่ได้ตายไปแล้วนั่นแหละค่ะ โดยนาคนะคะ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ เป็นคนที่ขี้หึงมากๆเลย แล้วก็คือเหมือนบอกกับพันโชติไว้เลยนะคะ ว่าถ้ามีอย่าอย่ามีเมียใหม่นะ ถ้าถ้าเขาตายไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ พอนางได้ตายไปจริงๆเนี่ยนะคะ ก็มีวิญญาณค่ะของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ มาอยู่ที่บ้านของพันโชติค่ะเคยมีที่ถึงขนาดว่า ขโมยนะคะ จะมาขโมยควายที่คอกเนี่ยนะคะ เจอผีนางนาคหลอกไปเลยค่ะ และบางทีก็มีว่าตักน้ำใส่ตุ่มนะคะ เช้ามานี่น้ำเต็มตุ่มเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยหวาดกลัวนะคะ นายอินนะคะ ในวัดเนี่ยเล่าเรื่องนี้ให้กับนายอินได้ฟังนะคะ ทำให้นายอินเนี่ยฉุกคิดขึ้นว่ามันเป็นเรื่องจริงเหรออืมมันไม่น่าจะเป็นการกระทำของผีใช่ไหมคะ เขารู้สึกว่ามันเรื่องนี้มีอะไรที่แปลกๆพิกลนะคะ เขาก็เลยมาสืบคดีค่ะ โดยไปที่บ้านของพันโชตินะคะ แล้วก็ไปแถวนั้นนะคะ ไปคุยกับเปรมค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนของพันโชตินั่นเองค่ะ เขาได้เจอกับจดหมายนะคะที่บอกว่านาคเนี่ยนะคะเป็นคนเขียนไว้คือแล้วคนที่เป็นคือตัวที่เป็นผีเขียนเอาไว้นะคะไม่ใช่ตอนที่มีชีวิตนะคะเขียนเอาไว้แล้วลงท้ายชื่อด้วยว่านาคคือข้อความก็จะระบุประมาณว่าเอ่ออย่ามีเมียใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่งั้นจะตามหลอกหลอนอยู่อย่างนี้ค่ะยิ่งทำให้นายทองอินเนี่ยนะคะไม่เชื่อเรื่องนี้เข้าไปใหญ่เลยค่ะ และเขาก็เลยใช้วิธีนะคะเข้าไปในบ้านของพันโชพันโชติค่ะไปสืบเสาะนะคะว่าเอ๊ะใครเป็นยังไงใช่ไหมคะแล้วก็ได้ความค่ะจนเขารู้แล้วว่าผีที่เขาล่ำลือกันนะคะไม่ใช่ผีที่ไหนหรอกแต่น่าจะเป็นคนค่ะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าใครนั่นเองค่ะเขาก็เลยใช้วิธีนะคะที่จะหลอกล่อผีนั่นเองค่ะและสุดท้ายค่ะ สุดท้ายก็สามารถจับผีได้ค่ะผีตัวนั้นก็คือ ปริกค่ะและพ่อชมนั่นเองค่ะเมื่อสืบสาวราวเรื่องดูนะคะพ่อชมก็เลยบอกว่าไม่อยากให้พ่อของตนเองมีเมียใหม่ค่ะและไม่อยากให้ทรัพย์สมบัติที่พ่อมีเนี่ยไปให้กับผู้หญิงคนอื่นด้วยก็เลยปลอมเป็นผีแม่นาคนั่นเองค่ะมาหลอกนะคะอ่าคราวนี้นะคะนายทองอินเนี่ยนะคะก็ทำให้ในวัดเนี่ยเขาได้รับฉายาว่าเป็นหมอผีปีศาจวิเศษด้วยนะคะในเรื่องนี้ถ้าอยากรู้นะคะรายละเอียดลึกๆนะคะ ให้นักเรียนนะคะไปอ่านวรรณคดีลำนำเล่มนี้นะคะค่ะนักเรียนจะต้องไปลองไปอ่านนะคะแล้วจะรู้ลึกมากด้วยแล้วก็จะรู้วิธีว่าเอ๊ะทำไมถึงจับผีได้นั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนได้อ่านแล้วนะคะนักเรียนจะรู้ว่านายทองอินเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดและมีไหวพริบมากๆค่ะรอบคอบช่างสังเกตนะคะและมีศิลปะในการพูดด้วยนะคะทำให้เขาเนี่ยสามารถจะคลี่คลายคดีต่างๆที่เกิดขึ้นได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะก็คือในเรื่องของนางนาคพระโขนงและบางพระโขนงค่ะถ้าพูดถึงนางนาคพระโขนงนะคะก็จะเป็นเรื่องที่นักเรียนอาจจะเคยได้ดูนะคะเพราะว่าได้ทำเป็นภาพยนตร์และเป็นละครเนี่ยในหลายเวอร์ชันแล้วนะคะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่เสียชีวิตนะคะตอนที่คลอดลูกนะคะแล้วก็สามีเนี่ยไม่อยู่ใช่ไหมคะซึ่งสถานที่เนี่ยจะเกิดขึ้นที่วัดแถวแถววัดมหาบุตรค่ะแต่ในเรื่องนี้นะคะนาคพระโขนงที่สองเนี่ยนะคะเขาจะพูดถึงสถานที่ว่าบางพระโขนงค่ะจะให้นักเรียนดูคำศัพท์คำนี้คือคำว่าบางค่ะบางหมายถึงทางน้ำเล็กๆนะคะและมักจะใช้เรียกแทนตำบลหรือหมู่บ้านค่ะที่ตั้งอยู่หรือเคยอยู่ริมบางเคยเป็นริมบางนั่นเองค่ะเช่นบางน้ำเปรี้ยวเคยได้ยินใช่ไหมคะบางลำพูนะคะแบบนี้ค่ะ และวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเรื่องนิทานทองอินตอนนาคพระโขนงที่สองไปนะคะ และเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ